อัปเดตความคืบหน้าของการฟื้นฟูกิจการหน่อยว่ามันเป็นไปตามแผนที่เราคุยกันไว้ไหมครับที่ผ่านมา
ครับการฟื้นฟูกิจการดีกว่าการล้มละลายนะครับ เจ้าหนี้ก็จะสามารถที่จะได้รับหนี้มากกว่าการล้มละลาย
ครับ
พนักงานก็ยังมีงานทำธุรกิจก็ยังมีอยู่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
การบินไทยได้เข้าสู่แผนฟื้นฟูยื่นใน 26 พฤษภาคม 2563 และ 27 พฤษภาคม
ครับ
2563 เนี่ยก็ศาลอนุญาตให้เข้าฟื้นฟู แล้วแผนชุดแรกแผนครั้งแรกที่อนุมัติมาก็คือ
ครับ
15 มิถุนายน 2564 แล้วแผนที่2ก็คือ
ครับ
20 ตุลาคม 2565 วันนี้มาปลายแผนแล้วครับ
โอ้ครับ โอ
แผ้นเนี่ยครับก็เราได้มีการว่าความคืบหน้าการดำเนินการตามสำเร็จของแผนเนี่ยมีอยู่ 5 ข้อ ข้อที่1 เนี่ยนะครับมีอยู่
ครับ
4 ข้อมี 4ข้อข้อที่1เนี่ยจดทะเบียนเพิ่มทุนเราก็จดเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
ข้อที่2เนี่ยก็คือเพิ่มทุนเราก็เพิ่มเรียบร้อยแล้ว
อืม
ไม่เกิดเหตุผิดนัด นะครับในการชำระหนี้เราก็ไม่เกิดเหตุผิดนัดเราผิดเราชำระหนี้ตรงตามที่ตามแผนบอกตลอดนะครับเพราะมีเจ้าหนี้อยู่36
อืม ครับ ครับ
กลุ่ม 13,000 ราย
ครับ
แล้วก็ EBITDA นะครับ Earning before interest นะครับ tax depreciation amortization เนี่ย EBITDA ลบค่าเช่าเครื่องบิน ตามงบการเงินเนี่ย ต้องเกิน 20,000 ล้าน
ครับ
นะครับ12 เดือนวันนี้เราได้
ครับ
41,473 ล้าน
โอ้ครับ
ปี 67 นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ ก็ส่วนของผู้ถือหุ้นเป็นบวกนะครับ31 ธันวาคม 67 ตอนที่ผมมาเนี่ยส่วนผู้ถือหุ้นติดลบ
ครับ
70,000 วันนี้ส่วนผู้ถือหุ้นเป็นบวก 45,495 ล้านบาทแล้ว
อืม โอ้โหเยี่ยมเลยครับ ถือว่าเป็นไปตามเป้าเกินเป้าด้วยซ้ำถ้าฟังแบบนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงนะ
แล้วก็มี การตั้งกรรมการใหม่ มาจากเดิมมี3 คนมีท่านปิยสวัสดิ์มีพลอากาศเอกนาถมีผม
ครับ
นะครับบวกกับกรรมการใหม่ที่ผู้รู้เลือกมาอีก8 ท่านก็เป็นหมดเป็น11
ครับ
ท่านเรียบร้อยแล้ว
อืม
เราก็เลยยื่นตามที่ท่านประธานปิยสวัสดิ์ได้พูดไปเรายื่นต่อศาลว่าความสำเร็จของแผนเราทำครบถ้วนแล้ว
ครับ
และวันนี้เราก็ยังมีหนี้อยู่ก็จริงแต่มีหนี้ลดลงไปหรือประมาณสัก 8-9 หมื่นล้านถ้าผ่อนไป10 กว่าปี ขณะเดียวกันเนี่ย
อืม
เงินสดที่เราเคยต่ำสุดในสมัยผมที่เข้ามาเนี่ย เหลือ 5,000 ล้าน
ครับ
วันนี้ครับคุณวรพงศ์เราทำธุรกิจมีผู้โดยสารช่วยเรานะครับพนักงานผู้บริหารช่วยกันทำงาน
ครับ อืม
วันนี้เรามีเงินสดถึง 120,000 ล้านประมาณ
โอ้โห120,000 ล้านนะ โอ้ขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยฮะนี่ฟังถ้าคนฟังนี่ชื่นใจเลยนะฮะคุณชาญศิลป์
เงินสดเราก็ต้องไปชำระหนี้แล้วก็เงินสดเราก็เพียงพอชำระหนี้เพียงพอกับการดำเนินธุรกิจ
อืม
จะเรียนท่านวรพงศ์อีกอันหนึ่งว่าการบินไทยวันนี้เราเป็น
ครับ ครับ
บริษัทเอกชนที่มีรัฐถือหุ้นใหญ่อยู่นะครับ
ครับ
กระทรวงการคลังถือหุ้นเรา 38.9%
ครับ
นะครับออมสินนะครับธนาคารอิสลามธนาคารเอ็กซิมแบงก์นะครับโทรคมนาคมแห่งชาติเนี่ย เป็นธนาคารของรัฐและองค์กรของรัฐเนี่ยรวมๆกันเป็นรัฐเนี่ยประมาณ 42.9%
ครับ
ยังไม่เป็นรัฐวิสาหกิจเพราะฉะนั้นการบริหารกิจการเราสามารถทำแล้วสามารถกำหนด วิธีการต่างๆให้สอดรับกับบริษัทแข่งขันบริษัทมหาชนเพราะธุรกิจของสายการบินเนี่ยเป็นธุรกิจที่แข่งขันสูงมากนะครับ
อืมครับอืม แล้วหลังจากวันนี้ถ้าศาลท่านมีนัดไต่สวนแล้วไทม์ไลน์ของกรอบเวลาจะเป็นยังไงบ้างครับ
คือศาลเนี่ยดีมากนะครับคือศาลล้มละลายกลางเนี่ยกับกรมบังคับคดีเนี่ยดีมากรวมทั้งกรรมการเจ้าหนี้เนี่ย
ครับ
เราได้รับฟังความคิดเห็นเป็นศาลไต่สวน
อืม ครับ
รับฟังความเห็นทุกฝ่ายทุกส่วนแล้วก็มาตัดสินนะครับ หลังจากวันนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าข้อมูล มีเพียงพอและไม่มีผู้อะไรใครคัดค้านหรือมีข้อมูลใหม่ๆเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ศาลก็จะนัดไม่ปลายเดือนนี้ก็ต้นเดือนหน้าครับคาดการณ์นะครับผมไม่สามารถไปบังคับศาลได้นะครับ
ครับครับ นะฮะครับครับ
ครับ ครับ
ศาลนัดนี่หมายถึงว่านัดไต่สวนรอบที่สอง
ในการตัดสิน น่า
อ๋อนัดตัดสินเลย
จะ นัดตัดสินครับเพราะว่าผมคิดว่าเจ้าหนี้เนี่ยก็คงพอพึงพอใจนะครับเพราะว่าแผนต่างๆที่เราทำก็เป็นไปตามแผนหมดนะครับและเจ้าหนี้ก็หลายส่วนก็แปลงหนี้เป็นทุนไปแล้วนะครับ
ครับ อืม
หลายส่วนก็ซื้อหุ้นไปแล้วก็อยากจะให้การบินไทยเข้าตลาดหุ้นโดยเร็วเพื่อจะมีการซื้อขายหุ้นได้แล้วก็สามารถที่จะ มีผลประกอบการที่ดีก็อนาคตก็อาจจะมีเงินปันผลได้นะครับ
โอ้ครับแล้วหมายความว่า <coughs> ถ้าปลายปีนี้หรือว่าขออภัยถ้าปลายเดือนนี้ฐานท่านมีคำวินิจฉัยออกมาแล้วก็ให้ออกจากแผนฟื้นฟูกรอบเวลาที่เราเคยวางไว้ตั้งแต่แรกก็จะเร็วขึ้นกว่าที่เรากำหนดถูกไหมฮะ
ก็ใกล้เคียงครับเราวางกรอบไว้ประมาณมาไตรมาสที่2ปี68ครับ
ก็ใกล้เคียงก็ใกล้เคียงแล้วหลังจากนี้ต้องมีการ
ใกล้เคียง
ถ้าออกจากแผนฟื้นฟูแล้วขั้นตอนต่อไปจะต้องเป็นยังไงต้องปรับโครงสร้างการบริหารองค์กรทั้งหมดใหม่ไหมฮะหรือว่ายังไงครับขั้นตอนต่อไป
ตอนเราปรับมาได้ระดับหนึ่งแล้วก็ผลประกอบการที่เราผ่านมาตั้งแต่ปี66 67นะครับแล้ว 68เนี่ยเราก็เป็นบวกมาตลอดนะฮะยกต้องหักกับปี67เนี่ยต้องหักวันไทม์ออกต้องหักส่วนเกินมูลค่าหุ้นออกนะครับก็ยังกำไรอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ตอนนี้กำไรสะสมก็มีแล้วเดิมแล้วมีขาดทุนสะสมแล้วก็
ครับ อืมอืม ครับ อืม ครับ
เราก็มีการลดพาแล้ววันนี้ก็มีกำไรสะสมแล้วครับ
ตอนนี้ billing ต่อปีประมาณสักกี่แสนล้านครับ
หมายถึงยอดขายเหรอครับ
ใช่ครับใช่
ยอดขายอยู่ประมาณสัก180,000 ล้านประมาณนั้นนะครับประมาณ 180,000 ถึง 200,000 ล้านแล้วแต่ว่า
อืม
cabin factor เป็นยังไงแล้วแต่ว่ายีเป็นยังไงนะครับ
ครับ ถือว่าเป็นไปตามเป้าไหมครับว่าก่อนหน้านี้ก่อนมีปัญหานี่น่าจะประมาณราวๆนี้ไหมครับ200,000 300,000 ล้าน
ใช่แต่ว่าค่าใช้จ่ายเราลดลงไปเยอะเราดูแลค่าใช้จ่ายได้ดีนะครับแล้วเราก็หาทางที่จะทำในการเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มรูทเพิ่ม network ที่ดีที่มีกำลังครับ
อืม ครับ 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 ครับ
ครับ
หลังจากนี้ถ้าเรามีความคล่องตัวมากขึ้นแล้วเรากลับเข้าไปในตลาดแล้วเนี่ยแผนธุรกิจที่วางไว้จะเป็นยังไงเรื่องการทำตลาดอย่างเมื่อสักครู่นี้คุณชาญศิลป์บอกการแข่งขันธุรกิจการบินสูงกว่าในอดีตมากเห็นทราบข่าวล่าสุดบอกว่า รูทที่วิ่งตรงสหรัฐนี่ไม่ได้ทำเพราะว่าจะมีพันธมิตรมาช่วยทำก็จะประหยัดต้นทุนไปอีกหรือว่าอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างที่ผมเห็นข่าวมีอย่างอื่นบ้างเพิ่มเติมไหมฮะ
ตอนนี้เนี่ยเปิดจังหวะเวลานี้เนี่ยอาจจะยังจังหวะไม่เหมาะอะไรแต่ก็ต้องพิจารณาศึกษาก่อนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการบินไทยก็ไม่ได้บินไปสหรัฐอเมริกาผมว่าเกือบ10
ครับ
ปีแล้วมั้งครับ
อืมใช่ใช่
เพราะว่า แต่ก่อนเราเคยบินด้วยเครื่อง747ไป LA แล้วก็ตอนหลังเนี่ยการแข่งขันมันสูงแล้วตอนหลังเนี่ย 747ก็ใช้มา
ครับ
20-30 ปีละก็ต้องขายออกไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็มีเครื่องจำนวนไม่เยอะแล้วก็ไม่สามารถบินไกลได้ขนาดนั้นนะครับแล้ววันนี้
ครับ อืม อืม
เครื่องต่างๆก็ผลิตไม่ทันกับความต้องการทั้งที่เราก็มีการสั่งจองเครื่องไปแล้วนะครับ
อืม
ครับก็อันนี้ก็เป็นอยู่ในกระบวนการพิจารณานะครับแล้วถ้าพิจารณาเป็นยังไงก็ต้องดูว่า มันเหมาะสมไหมมัน feasibility เป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแต่ยังไม่ได้ตัดสินนะครับ ยังไม่ถึงขนาดแต่ว่าวันนี้ผู้โดยสารอยากจะเดินทางไปตะวันตกหรือตะวันออกของอเมริกาก็สามารถไปได้2เส้นทางถ้าไปทางตะวันตก
ครับ
เราก็บินไปไม่ญี่ปุ่นก็ไต้หวันหรือเกาหลีก็ต่อไปอีก step หนึ่ง
ครับ
ถ้าจะไปตะวันออกของอเมริกาก็บินไปตุรกีแล้วก็ต่อไปได้อีก
อืม อืม
step หนึ่งครับ
อืมครับแผนธุรกิจหลังจากนี้จะต้องมีแผนที่มากขึ้นกว่าในอดีตสูงมากเพราะการแข่งขันสูงวางแผนธุรกิจไว้ยังไงบ้างไหมครับหมายถึงการทำตลาดต้องมีการวางกลยุทธ์ใหม่หมดเลยไหมฮะไง
ก็ส่วนหนึ่งวันนี้เราก็ต้องทำ product ก็คือพวกเครื่องบินเครื่องยนต์เก้าอี้ที่นั่งห้องน้ำต่างๆให้กลับขึ้นมาในสภาพที่ไม่ได้มาตรฐานที่สูงขึ้นนะครับและดี
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับก็สามารถที่เราในช่วงที่เราลำบากเราก็บางอย่างที่ยังไม่จำเป็นต้องซ่อมเราก็เก็บไปก่อนนะบางอย่างเพราะฉะนั้นตอนช่วงนี้เราก็พยายามปรับขึ้นมาอีกอันนึงก็คือปรับเก้าอี้นั่งให้มันสะดวกสบายมากขึ้นโดยเฉพาะเก้าอี้นั่งของ
ครับ อ๋อ
A320 ที่บินในระยะ 2-3 ชั่วโมงได้เนี่ยนะครับก็มีสะดวกสบายมากขึ้นแล้วก็มีเก้าอี้ที่เป็น
ครับ
business จริงๆอาหาร
อืม
เครื่องดื่มต่างๆรวมทั้งเครื่องบินใหม่เนี่ยก็จะเริ่มเข้ามาทยอยมามากขึ้นก็คือ A321 นะครับประมาณปลายปีนี้นะครับ
ครับ ครับอืม
แล้วก็ 787ก็ประมาณอีกสัก 2-3 ปีข้างหน้านะครับ ก็อันนี้ก็จะค่อยๆเข้ามาแล้วเราก็จะเลือก
อืม
network ที่เราสามารถทำกำไรแล้วแข่งขันได้นะครับ แล้วก็ดูจำนวนลูกค้านะครับแต่ว่าโลกวันนี้มันปั่นป่วนระดับหนึ่งเนื่องจากนโยบายของ USA
ครับ อืมใช่ครับ ครับ
จีนเรื่องการค้าเรื่องเศรษฐกิจโลกกระทบญี่ปุ่นอะไรต่างซึ่ง มันก็มีส่วนกระทบกับการเดินทางเหมือนกันนะครับคุณวรพงศ์
อืม ครับ
ครับ
อืมใช่ครับอีกนิดเดียวครับคำถามสุดท้าย คุณผู้ฟังที่เป็นคนไทยที่ใช้บริการการบินไทยที่อยากจะกลับมาเห็นภาพที่มันอยู่บนท้องฟ้าอีกครั้งหนึ่งอย่างสง่างามคิดว่าจากวันนี้ไปจนถึงวันนั้นเนี่ยเป้าที่เราวางไว้เพื่อให้กลับมาเป็นสายการบินแห่งชาติที่ทุกคนภาคภูมิใจเนี่ยมันจะไปถึงจุดนั้นใช้เวลาอีกนานไหมครับ
ผมว่านะครับไม่เกิน 3-5 ปีแล้วก็เป็นอะไรที่แข็งแกร่งและยั่งยืนมากขึ้นหลังจากที่เรามี
อืม อืม
aircraft ใหม่ที่มาทดแทนของเก่าซึ่งอายุมากขึ้นเรื่อยๆขณะเดียวกันก็ขยาย
ครับ
fleet ไปตามจุดที่มีการเติบโตเขามีการคาดการณ์กันว่าคนจะเดินทางเนี่ยอย่างน้อย
ครับ
6,000 ล้านถึง 7,000 ล้านคนโดยเฉพาะเติบโตในเอเชียแปซิฟิก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ประเทศไทยเป็น center ที่ดีแล้วการบินไทยก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือให้กับทุกๆรัฐบาลทุกๆของประเทศไทยเป็นการสร้างงานจ้างงานเป็นล้านๆคนทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นในเรื่องการท่องเที่ยวนำผู้โดยสารมา
ครับ ครับ ครับ
10-15 ล้านคนทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่รัฐบาลไม่ว่าตั้งแต่สมัยพลเอกประยุทธ์สมัยท่านเศรษฐาสมัยรัฐบาลของคุณแพทองธารเนี่ย
ครับ
เราก็ถือว่าเป็นเครื่องมือให้กับประเทศนะครับเป็นสายการบินของประเทศมีสายการบินมีเครื่องบินที่มีขนาดใหญ่ลำตัวกว้างบินได้ไกลนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้ดำเนินการตามนี้มาโดยตลอดแล้วก็ทำให้เกิดการสร้างงานจ้างงานคนไม่ตกงานคนมีงานทำมีความรู้ความสามารถเป็นผู้ประกอบการที่ดีครับ
ครับ อืม ครับ ครับ ก็หลังจากนี้คงได้เห็นภาพการบินไทยรักคุณเท่าฟ้าตามสโลแกนที่เราก็ยังรักอยู่เหมือนเดิมยังไงก็ขอให้วันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับแล้วเราจะอาจจะรบกวนหลังจากนี้อีกค่อยว่ากันนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับรบกวนแค่นี้นะครับคุณชาญศิลป์ครับ
ขอบคุณครับคุณวรพงศ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมคุณชาญศิลป์ ตรีนุชกรนะครับอดีตดีๆแล้วท่านก็เป็นผู้บริหารแผนฟื้นฟูด้วยวันนี้ท่านอยู่ที่ศาลล้มละลายกลางครับคุณผู้ฟังนะฮะก็คุยเบาๆหน่อยนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ฟังเอ๊ะทำไมผมพูดเบาจังคุณชาญศิลป์ก็พูดเบาเพราะว่าเราอยู่ที่ศาลแล้วก็วันนี้นะครับคาดว่าเวลาน่าจะอยู่ประมาณสัก 10 นาฬิกานะครับศาลนัด 9 โมงเช้า นะครับก็มีทั้งนะครับประธานคณะผู้บริหารแผนฟื้นฟูนะครับคุณปิยสวัสดิ์อมรนันท์นะครับคุณชาญศิลป์ ตรีนุชกรและจะมีคณะกรรมการนะครับอีกชุดใหม่อีก8แล้วก็รวมเป็น11นะก็มีการเดินหน้ามาค่อนข้างต้องใช้คำว่าค่อนข้างเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะฮะตามกรอบเวลา ตามไทม์ไลน์คือถ้าคุณผู้ฟังติดตามรายการ CEOVISIONPLUS มาตลอดเนี่ยจะเห็นได้ว่าความคืบหน้าทุกครั้งที่เกิดขึ้นกับการบินไทยเราจะนำมาขยายผลตลอดเวลานะครับเราจะเรียนสัมภาษณ์ท่านชาญศิลป์ต่อตลอดเวลาเลยทุกครั้งท่านน่ารักมากนะครับรับสายแล้วก็โอเคประสานติดต่อจะคุยเมื่อไหร่ขอให้บอกมาแม้วันนี้ต้องขึ้นศาลท่านก็ยังปลีกเวลามาคุยกับเรานะครับ ผมขออนุญาตย้อนกลับไปในกรอบเวลาอีกนิดนึงหลายคนอาจจะติดตามหรืออาจจะยังไม่ได้ทราบนะครับก็มีการ <coughs> นัดไต่สวนวันนี้นะครับแล้วก็ดูรายละเอียดทั้งหมดถ้าไม่มีคนคัดค้านหรือมีผู้ที่ออกมานะครับคัดค้านเรื่องราวของการอธิบายการยื่นเอกสารการตอบคำถามของศาลท่านคาดว่าปลายเดือนนี้นะครับก็น่าจะกลับเข้าสู่ขั้นตอนนะครับการออกจากศาลล้มละลายนะครับกรอบเวลาก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการกลับเข้าไปซื้อขายในตลาดหุ้นนะครับในตลาดหลักทรัพย์ตามข้อกำหนดของกลต.นะครับเพื่อกลับเข้ามาเทรดอีกครั้งหนึ่งซึ่งคาดว่าน่าจะกลับเข้ามาซื้อขายหุ้นถ้าปลายเดือนนี้ออกจากแผนฟื้นฟูนะครับคาดว่าน่าจะมาซื้อขายหุ้นได้ในเดือนกรกฎาคมนะครับปัจจุบันนะครับใช้เวลากว่า5ปีครับที่การบินไทยเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการนะครับแล้วก็นี่แหละฮะอย่างที่บอกคือถ้ามีการไต่สวนกันเรียบร้อยแล้วเป็นที่พอใจของท่านของศาลท่านแล้วก็ไม่มีใครคัดค้านความเข้มแข็งวิกฤตต่างๆนะครับที่ผ่านมาก็จะกลับมานะครับเป็นมหาอำนาจทางด้านการบินอีกครั้งหนึ่งนี่ต้องใช้คำนี้เลยนะครับ มีรายละเอียดเพิ่มเติมที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับถึงประเด็นต่างๆที่มีการพูดคุยแล้วก็เดินหน้าแผนฟื้นฟูต่อศาลแล้วก็มีการอธิบายให้ศาลท่านฟังเป็นข้อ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 ซึ่งมี4เรื่องด้วยกันอย่างที่คุณชาญศิลป์บอกเราผมสรุปอีกทีนะครับเรื่องแรกก็คือจดทะเบียนเพิ่มทุนนะครับมีการจดทะเบียนเพิ่มทุนเพื่อรองรับการปรับโครงสร้างทุนไปเมื่อ14ธันวาคม2565นะครับประการที่2คือดำเนินการตามแผนฟื้นฟูกิจการโดยไม่เกิดการผิดนัด บริษัทยืนยันครับว่าตั้งแต่ศาลล้มละลายกลางมีคำสั่งเห็นชอบด้วยมีแผนฟื้นฟูกิจการจนถึงปัจจุบัน บริษัทได้ดำเนินการตามแผนฟื้นฟูกิจการโดยไม่เกิดเหตุผิดนัดใดๆแม้แต่นิดเดียวครับ ประการที่3บริษัทมีกำไรก่อนหักดอกเบี้ยภาษีค่าเสื่อมราคาและค่าตัดจำหน่ายหรือ EBITDA ที่คุณชาญศิลป์บอกเราเมื่อสักครู่นี้จากการดำเนินงานหลังหักเงินสดสำรองตามสัญญาเช่าเครื่องบินในช่วง12เดือนก่อนที่จะยื่นคำร้องต่อศาลล้มละลายกลางไม่น้อยกว่า 20,000 ล้านบาท และมีส่วนของผู้ถือหุ้นตามงบการเงินเฉพาะกิจการของบริษัทเป็นบวกครับ โดยส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัทตามที่ปรากฏในงบการเงินเฉพาะกิจการของบริษัทนั้น ตรวจสอบณสิ้นปี 31 ธันวาคม 2567 มีจำนวนถึง 45,495 ล้านบาทครับ และประการสุดท้ายเรื่องของการแต่งตั้งกรรมการใหม่ ภายหลังจะมีการปรับโครงสร้างทุนตามแผนฟื้นฟูนะครับก็มีการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นครั้งที่ 1 ปี 2568 แล้วก็มีการประชุมผู้ถือหุ้นที่จัดขึ้นตามข้อกำหนดของแผนฟื้นฟูและเมื่อ 22 เมษายนที่ผ่านมาบริษัทได้ดำเนินการจดทะเบียนเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการเพิ่มกรรมการเรียบร้อยแล้วกับทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์นะครับผมก็ถือว่า เราฟังข่าวดีนะครับจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะมีปัญหาแล้วก็เข้าแผนฟื้นฟูมาประมาณ5ปีเนี่ยนะครับ ก็ต้องถือว่าบินสูงบินบนจริงๆ เราคงจะได้เห็นการออกมานะครับร่ำไห้ของพนักงานนะครับเห็นสงสารองค์กรสงสารสิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนไม่อยากให้มีนะครับวันที่เกิดขึ้นแต่เมื่อทุกอย่างต้องเดินหน้าไปเมื่อมันประสบปัญหา เคราะห์ซ้ำกรรมซัดครับเจอโควิดอีกก็เลยต้องทำให้เกิดสถานการณ์ที่เรียกว่าฉุกเฉินจริงๆก็เลยต้องเข้าแผนฟื้นฟูกิจการของศาลล้มละลายกลางเพราะนั้นเนี่ยการเข้าแผนฟื้นฟูย้ำนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไม่ใช่การล้มละลายนะครับเข้าแผนฟื้นฟูเพื่อไม่ให้ล้มละลายเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีคำว่าล้มละลายอีกต่อไปออกจากแผนฟื้นฟูเตรียมแต่งตัวให้ดีเรียบร้อยกลางปีประมาณกรกฎาคมก็จะเข้าเทรดในตลาดหุ้นกลับไปเหมือนเดิมเพราะนั้นไม่มีคำว่าติดล้มละลายติดตัวนะครับต้องเคลียร์ความเข้าใจหลายท่านก่อนนะครับแต่ว่าหลายท่านอาจจะเข้าใจแล้วนะครับ